สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร พิเศษสำหรับวันนี้นะครับ หลายคนถามว่ามีตัวอะไรที่อยู่หลังอาจารย์ตอนถ่ายคลิปก็ตัวนี้แหละครับ เขาชื่อ Pepper นะครับนะครับ เป็นแมวที่น่ารักที่อยู่ด้วยกับผมในการทำงานมาตลอด สามร้อยหกสิบหก คลิปนะครับ แล้วหวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรอย่างมากครับ Bible Talk กับ อ.โปร มาถึงคลิปพิเศษสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าพระวจนะจะพูดกับเราในตลอด สามร้อยหกสิบหก คลิปนะครับทำไมต้อง สามร้อยหกสิบหก คลิปครับ ก็เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเดือนกุมภาของปีไหนมี ยี่สิบแปด วันก็ สามร้อยหกสิบห้า ถ้าปีไหนมี ยี่สิบเก้า ก็ สามร้อยหกสิบหก วันนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรากลับไปทบทวน เราก็จะได้รับพระพรอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับ เอเมน นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องในเอเฟซัสบทที่ หกข้อสิบ นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าสุดท้ายนี้ขอให้ท่านมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และด้วยฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์นะครับ คือทำไมเอเฟซัสตอนนี้ถึงถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่ามันเรามันมีศัตรู ศัตรูของเราคือมารนะครับ มารมันต่อสู้เรา มารที่มองไม่เห็น พระคัมภีร์บอกว่าเราไม่ได้ต่อสู้ด้วยเลือดและเนื้อ แต่เราต่อสู้ด้วยเทพผู้ครองที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ในสถานฟ้าอากาศ ถ้าปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า computing หมายถึงว่า cloud cloud computing อะไรทอมนี้นะ sky computing ก็คือมันเรามองไม่เห็นหรอก แต่ว่าเรารู้ว่ามันมีจริงนะ มารซาตานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเรามองไม่เห็น แม้กระทั่งการดำเนินชีวิตที่เรามีศัตรูเนี่ยเราก็มองไม่เห็น เพราะพีว่าเราไม่ได้ต่อสู้ด้วยเลือดและเนื้อ นั่นหมายความว่าอะไร เราจะพึ่งกำลังของเราเองไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าพระวจนะตอนนี้บอกว่าให้เรามีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า แน่นอนทีเดียวเมื่อเราเชื่อพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เรามีพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่าลืมนะครับ ให้พระเจ้าเสริมกำลังเรา ทำไมเราต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวัน เพื่อรับกำลังที่มาจากพระเจ้า ทำไมเราต้องใคร่ครวญพระวจนะ ก็เพื่อเราจะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่จะเผชิญกับทุกๆสถานการณ์ที่มารมาล่อลวงเราได้นะครับ ในพระวจนะในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบนี่บอกว่ากำลังขึ้นในฤทธิเดชอันมหันต์ ถ้าเราดูในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเก้านี่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่ากำลัง อันมหันต์ของพระเจ้าเป็นคำคำเดียวกันเนี่ยเมื่อเราเชื่อพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นมันเขาเรียกว่าจะมีกำลังขนาดไหน จะมาล่อลวงเราขนาดไหนนะมันไม่สามารถที่จะมีชัยชนะต่อเรา เราดูได้จากตอนไหนครับก็เอเฟซัสบทที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อพระเยซูตายฝังฟื้นขึ้นไปเนี่ยก็นำเราผู้เชื่อเนี่ยขึ้นไปกับพระองค์นั่งอยู่พระหัตถ์เบื้องขวา อันทรงฤทธิ์ซึ่งเป็นตำแหน่งแห่งฤทธิ์อำนาจ พระคัมภีร์ว่าเหนือเทพผู้ครองศักดิเทพก็คือเหนือมารซาตานทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าโลกแห่งการล่อลวงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือ Metaverse นะ Metaverse นี่ก็คือเขาว่าโลกเสมือนจริง คำว่าเสมือนจริงก็ไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสามารถดำเนินชีวิตในโลกอนาคตได้อย่างประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเรามีพระเจ้าที่ มีกำลังเหนือศัตรูเมื่อเรารู้อย่างนี้ปัญญาเราจะเกิดกำลังเราจะมีและเราจะสามารถเผชิญทุกสิ่งได้เหมือนกับที่เปาโลได้กล่าวในเอเฟซัสบทที่หกนี้ในสุดท้ายนี้เราจะสามารถมีชัยชนะที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องว่าคือไม่ว่าสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นจงจำไว้ว่าในในพระวจนะพูดถึงว่าเราชนะร่วมกับพระเยซูนะครับในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ก็ได้กล่าวเราบอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านทั้งหลายอยู่ฝ่ายพระเจ้าและได้ชนะเขาเหล่านั้นแล้วเพราะพระองค์ขีดเส้นใต้พระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก นั่นหมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดนำเราให้ไปอยู่ร่วมด้วยกับพระองค์เมื่อเราเชื่อพระเจ้านั้นมีสิทธิอำนาจเหนือศัตรูที่มาร่อลวงเราในสมัยก่อนในสมัยพระเจ้าสร้างโลกอาดัมเอวาเนี่ยยังไม่ได้รับฤทธิ์อำนาจนี้เขาถูกล่อลวงในสมัยพระเยซูคริสต์ลงมาเองก็ถูกล่อลวงที่ตอนอดอาหารที่ถิ่นทุรกันดารแต่พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจนี้จึงมีชัยชนะเหนือมารและมันก็ล่อลวงมาตลอดชั่วทุกยุคมารแปลว่าเจ้าแห่งการล่อลวงมันไม่ใช่ของจริงเพราะฉะนั้นเราอย่าหลงไปอย่างโลกเสมือนจริงที่ไม่ใช่ของจริงแต่ให้เราเข้าใจตัวตนของเราเมื่อเราเชื่อเรามีวิญญาณวิญญาณของเราได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าและวิญญาณนี้แหละเป็นวิญญาณแห่งชัยชนะที่พระคัมภีร์ว่านี่แหละเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตยิ่งกว่าผู้พิชิตนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปพิชิตเองแต่มีผู้ที่พิชิตมาให้กับเราคือองค์พระเยซูคริสต์อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับในการทบทวนพระวจนะสามร้อยหกสิบหกครั้งหรือสามร้อยหกสิบหกวันแล้วแต่นะครับว่าจะเป็นยังไงจะช่วยทำให้เรามั่นคงและดำรงชีวิตเติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคงแม้ว่ายุคไหนๆเราจะสามารถมีชัยชนะได้นะครับวันนี้ก็ผ่านมาเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าในอนาคตจะผลิตคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจให้กับพี่น้องได้รับฟังอีกนะครับหวังว่าจะติดตามสำหรับ Bible Talk ในรายการนี้ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราจะมารับฟังในอนาคตใหม่ว่ามีเรื่องอะไรที่จะพูดคุยกันในรายการต่อๆไปนะครับหวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ